ตอนนี้เวลาประมาณ 7:30 นะคะ เราก็จะไปที่เรือลำนู้นกันนะ ไปทัวร์กันนะคะทุกคน โอ้ตายแล้ว <laughs> ต้องเดินลงไปที่น้ำเหรอ ที่โรงแรมมันน้ำมันมาไม่ได้นะคะ เขาบอกเนาะ เรือมันมารับไม่ได้นะคะ ก็เลยเราต้องมาตรงนี้นะ
Oh man, are you kidding? Yeah. Okay. Uh-oh. I'm too fat.
เรือแบบออกประมาณ 7:30 นะคะ ซึ่งเราก็เป็นสองคนแรกนะที่อยู่บนเรือนะคะ เรือลำใหญ่นะคะทุกคนลำใหญ่แบบมีสองชั้นนะ อันนี้คือชั้นบนนะคะ ชั้นล่างก็มีที่นั่งประมาณนี้นะ เยอะนะคะ เยอะนะ น่าจะแบบใส่ได้เป็นแบบ มีเป็นร้อยคนอะเพราะว่า เมื่อกี้ก็ถามพี่เขานะคะว่าวันนี้มีกี่คนนะ พี่ก็บอก11คนทุกคน แล้วเรือคือลำใหญ่มากคนนึกว่าจะมีเป็นร้อย
But when I asked the front lady
อือฮึ
at the hotel if it's okay if I left the keys for the scooter, and she's like, "Sure." Does that mean like good day?
ได้ค่ะได้ It's mean ได้ค่ะ
Yeah. Good day?
ได้ not ก็ได้ได้
Why die?
Koh Chang สวยมากทุกคนดูภูเขาลูกนั้นสิ ปูชอบที่มันยังมีความแบบว่าเป็นธรรมชาติเยอะมากๆนะคะ เป็นป่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะทีนะคะปูก็คำนวณดูแล้วว่าวันหนึ่งอะเรือลำนี้ทำเงินได้ประมาณเท่าไหร่นะคะซึ่งวันเนี้ย มันมีแค่11คนทุกคนแล้วตกคนละประมาณ 1,400 นะคะ ซึ่งได้แค่มัน 15,000 เองอะแบบไม่รู้ว่าคุ้มค่าน้ำมันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเรือคือมันบรรจุได้เป็นร้อยคนเลยนะ แต่ว่ามีแบบแค่11คนอะไรอย่างเงี้ย แต่คนส่วนใหญ่อาจจะไปเรือลำเล็กนะคะ ที่เป็นแบบครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นสปีดโบ๊ทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเนาะ จริงอะสปีดโบ๊ทอะน่าจะสนุกกว่านะคะ แต่ว่ามันไม่แน่ใจว่ามันมีเต็มวันหรือเปล่านะ เดวิดอะคือนั่งในร่มอะค่ะตอนเนี้ยไหนละตรงนู้นนะคะ เพราะว่าอย่างที่เห็นคือเขาจมูกเขาอะมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะเป็น blister ขึ้นมาค่ะ แล้วมันก็ลอกเมื่อเช้านี้นะก็คือแบบไม่มีหนังเลยนะคะ ตรงจมูกเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าเดวิดจะลงแบบน้ำได้หรือเปล่าอาจจะไม่ลงน้ำเลยนะคะ ตรงนี้สวยจังเลยอะทุกคนวิวมันดีดีวิวสวยมากนะคะ เนี่ย ตรงนี้นะคะคือหาดคลองพร้าวนะคะ ทุกคนก็จะมีหินแบบนี้นะ แล้วก็นี่นะคะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาเพราะว่ายังไม่ได้เลาะตามหาดเลยนะคะ Yeah, I know, it's nice. อุปสรรคนะคะ ท่องเที่ยวก็ต้องมีอุปสรรคเนาะวันนี้คือมาถึงหาดไก่เบ้แล้ว ถึงหาดไก่เบ้นะคะ สรุปว่าคืออย่างที่ปูบอกคือเมื่อเช้ามันจะมีประมาณ 11 คนใช่ไหมคะทีเนี้ยบนเรือแล้ว 6 คนมันก็ขาดประมาณ 5 คนอะไรเงี้ยคือถ้ามันน้อยกว่านี้คือพี่เขาจะไม่ออกเรือใช่ไหมคะสรุปว่ากลุ่มใหญ่เขา cancel หรืออาจจะเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ วันนี้พี่เขาก็เลยออกเรือไม่ได้นะคะ ก็เลยเลื่อนเป็นพรุ่งนี้แทนนะแล้วก็ถ้าเราแบบเลื่อนเป็นพรุ่งนี้เนี่ยพี่เขาจะจ่ายค่าอุทยานให้ซึ่งของปูมันแค่ 40 บาทแหละของเดวิด200 บาทแต่คือถ้าออกไม่ได้ก็คือออกไม่ได้นะทุกคนเนาะ This one is called Gai Bay, babe.
Okay.
Yeah, we can rent a motorcycle and come here today.
Got a fishing rod we can throw over the edge on the way home.
Babe, babe, you can go down here too. <laughs> วันนี้ก็เลยนั่งเรือฟรีนะคะ ทุกคนก็สงสารพี่เขาอยู่นะ
We're all looking at them like, surprise.
<laughs> คนสองคนนั้นยังไม่ขึ้นจากเรือเลยค่ะ ได้ขับไปละ <laughs> Free boat ride. เนื่องจากเดวิดนะคะ จมูกมัน burn มากใช่ไหมแล้วก็หาซื้อแมสเดวิดอยากได้โม่งแต่มันหาซื้อโม่งไม่ได้นะคะ มันไม่มีอะเนาะบนเกาะอะไรเงี้ยมันหาซื้อยากนะคะ เราก็เลยแก้ปัญหานะด้วยการเอาเสื้อนะคะ มาทำเป็นอีโม่งแทนด้วยใช้ skill ตอนที่ปูยังเป็นเด็กบ้านนอกนะคะ <laughs> ปูก็บอกว่าทำไมไม่ใช้แมสแทนอะไรอย่างเงี้ยเดวิดเขาบอกว่าแมสมันบางเกินไป แล้วก็แมสมันเขาหายใจไม่ออกนะคะเขาก็เลยไม่เอาอะไรเงี้ยถ้าเป็นพวกผ้าเช็ดหน้าหรืออะไรเงี้ยมันก็จะบางไปนะคะ เนี่ยก็เลยใช้เป็นอันนี้ แต่ถ้าเจออันที่ดีกว่าแล้วค่อยเปลี่ยนนะคะ ทุกคนดิ ขับรถไปกับคนเนี้ย
What? Looks good.
เนื่องจาก plan ล่มใช่ไหม plan จะไปทัวร์ล่มนะคะ เราก็เลยคิดว่าจะไปที่โรงแรมเรือเก่านะคะ ทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่าเราต้องดูนะเพราะว่าแผนเปลี่ยนทุกนาทีนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะกินข้าวก่อนก็ปูก็สั่งเป็นผัดกะเพรานะเพราะว่าแบบกินอะไรง่ายๆนะคะ แล้วก็เดวิดก็กินแค่แบบ banana shake นะ น้องสนใจ <laughs> น้องแมวนะคะ ที่นั่งนี่ก็คือไม่ใช่ของคนนะคุณของแมว <laughs> แล้วก็น้องหมาตัวนั้นคือตัวที่ข้ามถนนเมื่อวานนะคะ สรุปว่าคือน้องไม่ใช่ น้องเป็นลูกคนหนูนะคะ ทุกคน น้องเป็นลูกคนหนูอ่ะไปไหนแล้ววะน้องไม่เป็นหมาจรจัดนะ แต่คือแบบ <laughs> ชอบข้ามถนนไปเล่นฝั่งนู้นนะ อันนี้มีน้องแมวนะคะเอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
PuNa. Okay.
กะเพราขอบคุณนะคะ
Thank you.
ผัดกะเพราค่ะทุกคน60 บาท เพิ่มไข่อีก10 บาทนะคะเนี่ย What is he doing?
Sharpening his claws.
<laughs>
Mmm.
วันทานข้าวเสร็จนะคะ ก็เดินมาเซเว่นนะคะทุกคน มาเจอมะม่วงระบายอากาศนะคะเดวิดก็เลยหยิบเลยชิ้นสุดท้ายพอดีนะคะนี่เข้าไปเซเว่นตะกี้นะคะ ก็ได้โม่งแล้วนะ แล้วก็ได้เทปนะคะ มีก๊อซนะ เพราะว่าอาจจะต้องใช้นะคะ แล้วก็มีอะโลว่านหางจระเข้นะเอาละ It's pretty thin. <laughs> Oh my god. Okay.
Okay, now I need some gauze to tape.
แล้วก็เอาก๊อซนะคะ เทปใส่กับอันนี้นะ ไม่อยากเทปใส่หน้านะคะ <laughs> มันเหมือนแบบกางเกงใน It <laughs> look like you're wearing underwear. Yeah. <laughs> Oh my god.
Yeah.
Okay. ขับมาตรงนี้นะคะปุ๊กก็มาเจอน้องช้าง3ตัวนะ แล้วก็มีแบบให้อาหารช้างนะคะ ตะกร้าละ50 บาท หยิบได้เลยไหมคะ
ครับผม
เป๊บ
นั่นนี่แต้มให้
เอาแถมไปมาซะ <laughs> แถมให้สร้างเลย แถมให้สร้าง ขอบคุณค่ะ
All right, you want me to videotape you?
Yeah.
An elephant feeding an elephant.
Huh? Oh. He's ready. Okay. He doesn't like it. Oh my goodness. Why do you keep dropping it? Ah, look at him. <laughs> He's waiting. Is he sleepy? He was like, oh, my turn.
I got elephant snot on my leg.
Oh, it's chubby sheep. Look at that. Sick waiting. <laughs> เดวิดนะคะ <laughs> น้องตัวตุมุมากเลยค่ะ ตัวใหญ่มากน้องอ่ะ <laughs> หมายถึงว่าตัวแบบตัวหนานะ <laughs> Good girl. <laughs> I Oh, babe. He put sunscreen on himself too.
Did your mom?
Oh. ดูเสาไฟฟ้า โอ้น่ากลัวมาก แถวนี้เย็นดีมากเลยค่ะ ถนนคือหักอย่างนี้เลยค่ะ
Let this guy by.
I know. โอเค ให้เข้าไปก่อนเลย Look this guy too. ให้เข้าไปก่อนเลย โอ้โห ทางหักมากเลยอะ อ๋ออันตรายเกิน Wow. Where is it, babe?
Monkey.
Monkey. <laughs> มันต้องเสียงเล็กเสียงน้อยด้วยเรียก monkey. Oh, right there. Right there. Oh, there, there. And believe this is another beach.
Yeah, this is Lonely Beach. This is cool.
Lonely Beach. Oh, this is where
It's got more of a island vibe.
island, right?
Jungle island vibe.
I know.
Yeah, vibe.
Yeah, like that.
Vibe.
Why?
What vibe.
Why? ตรงนี้นะคะ เรามาถึงทางแยกตรงนี้นะ คะทุกคนนี่
I feel like I'm gonna be scared of this monkey.
ชัยบุรีบีชนะคะ แล้วมันก็จะมีทางแยกสองทางเนาะแยกไปทางนี้กับแยกไปทางนี้นะคะ เราจะไปทางนี้นะ น้องลิง Let's go.
Should I go?
Yep, go.
Past it?
Yep, go. He's gonna slap you in the face. <laughs>
Go.
เจ้าถิ่นค่ะ เจ้าถิ่น <laughs> อุ้ย This is a really big elephant.
Yeah.
Wow. เสียค่าเข้านะ มันมีไม้กั้นนะคะ เสียค่าเข้าคนละ100นะ
Look at they got
To the right, to the right, reception, restaurant,
reception. Let's go to reception.
Long Beach. <laughs>
Maybe check out the restaurant too.
Ah, it's creepy. Oh. Titanic?
Well,
Huh? I cannot get in.
I feel like that boat would just tip over though.
This is a reception over here, babe. Babe, this is reception.
Yeah, where?
So, no, you cannot go up there. They're fixing it.
Oh, under renovation.
Yeah. I know. We go to on the side more. See how big it is. Yeah. ตอนนี้ก็คือโรงแรม Koh Chang โรงแรมเรือเก่า Koh Chang นะคะ เข้าไม่ได้นะคะทุกคน แล้วก็ชายหาดตรงนี้ดีมาก แล้วก็มีที่นั่งแบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวปูจะไปนั่ง โอ้ยดีเวอร์ มีชิงช้าด้วยนะ สภาพเดวิดมาทะเล <laughs> ค่ะก็นั่งอยู่ที่ชายหาดนะคะทุกคน คนก็กะ happy กันมากเลยนะ มันดีมากเลย ถ้าใครมา Koh Chang ก็คืออย่าพลาดที่จะมาหาดนี้นะคะ อาจจะไกลนิดนึงเนาะ ก็มาทางฝั่งขวานี่แหละนะ ฝั่งเดียวกับหาดทรายขาวนะคะ แล้วก็ขับมาจนสุดเลย สุดถนนเลยนะคะ ไม่มีที่ไปต่อละนะ อันนั้นก็อยู่ตรงแบบว่าตรงสุดถนนพอดีนะคะ ก็แต่มันดีกว่าที่คิดนะ เพราะว่าตอนแรกกูคิดว่ามันจะมาดูแค่เรืออย่างเงี้ยไอโรงแรมเรือนี่ใช่ไหมคะ แต่ว่า จริงๆแล้วว่ามันมีชายหาดที่มันแบบว่าน่านั่งมากๆ ต้นมะพร้าวคือแบบ เป็นเหมือนเกาะสวรรค์หาดสวรรค์นะทุกคนคือแบบหาดทรายมันต้องมีต้นมะพร้าวใช่ไหมคะแล้วก็ทรายก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเป็นแบบว่าขาวอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เป็นสีประมาณนี้ค่ะไม่ใช่สีน้ำตาลเนาะ ตรงที่นั่งแบบเนี้ยก็จะเป็นแบบทางมะพร้าว <laughs> ทางมะพร้าวซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่า island มากๆนะคะนั่นไงเดวิดนะ อากาศดีดีทุกคนหาดทรายก็ร้อนมาก เดวิดก็คือนั่งอยู่ในร่มนะคะ อากาศดีนะ บรรยากาศน่านั่งมากๆเลยค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้มันเป็นแบบว่าส่วนตัวอะไรเงี้ยนิดนึงนะมีต้นมะพร้าวอะไรเงี้ยนะคะ ช่วงที่มันบูมๆน่าจะดีมากนะสระตรงเนี้ยก็จะมีหญ้ามีอะไรขึ้นนะคะ แต่ว่า ช่วงที่มันแบบ ยังมีคนมาพักไม่รู้ช่วงไหนนะ มันอาจจะทำแบบทรายอาจจะขาวกว่านี้นะคะ แต่สวยนะ สวย โรงแรมเรือนี่ดูใกล้ๆนะคะ เขาก็คงไม่ให้ขึ้นเพราะว่าด้วยความอันตรายนะมันเก่ามากอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปิดป้ายว่ากำลังปรับปรุงแต่ไม่แน่ใจว่าแบบก่อนหน้านี้เคยมีคนเข้าไปหรือเปล่านะ สวยนะคะ ทุกคนปูชอบบรรยากาศประมาณนี้นะบรรยากาศแบบ island island แบบนี้นะคะ แล้วมาฝั่งเนี้ยของเกาะฝั่งขวาเนี่ยนะคะ ที่มาลึกๆเนี่ยมันมีความรู้สึกเหมือนเป็น jungle เป็นป่าแบบว่าชื้นๆมันมีความเป็น island นะคะเป็นความเป็นชาวเกาะอะไรเงี้ยปูชอบนะ ชอบมากๆนะคะ แล้วก็ฝั่งเนี้ยคนจะอยู่น้อยกว่าฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้ายเป็นที่อยู่อาศัยปลูกทุเรียนอะไรเงี้ยค่ะฝั่งนี้จะเป็นเนินๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตรงนั้นอ่ะจะขายเครื่องดื่มเนาะแล้วก็แล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็ปลูกมะพร้าวเพิ่มนะคะ เพราะว่ามันก็ยังสร้างรายได้ได้อยู่เนาะต่อให้โรงแรมไม่เปิดนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาแบบมาดู unseen อะไรต่างๆเนี่ยค่ะเขาก็ปลูกมะพร้าวแต่ก็สวยนะมะพร้าวมันก็ไม่กี่ปีมันก็โตแล้วเนาะก็สวยๆแบบนี้ค่ะ This chair is really old too.
Yeah.
But it's really tough.
I thought it was gonna be ice cold.
No. No, it's really, really warm, really nice.
Really?
Yeah. What?
Ew.
Let's go in the water.
And I can't. Like, I literally can't go on the sun, babe.
Come on. Okay. เล่นน้ำอะไรเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะกลับเนาะแล้วก็ตรงนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมมันเป็นบ้านพักเนาะเป็นเหมือนเรือนะคะเป็นบ้านพักแล้วก็มันเหมือนเป็นจอดที่ท่าเรืออะไรเงี้ยตรงนี้ก็หลังนี้ก็จอดอีกท่าหนึ่งนะคะแล้วคิดว่าหลังนึงก็อาจจะมีหลายห้องนะคะทุกคน ถ้าเราโอ๊ยดีเนาะมีเนี่ยเห็นไหมแอร์เก่าๆอะไรเงี้ยค่ะก็ยังมีอยู่เลยนะ เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้เนาะแต่ตัวนี้คือมันผุพังมากๆแล้วนะคะ เดวิด เนี่ย พังมากๆแบบนี้นะคะแต่มันดูแบบว่ามันดู เดวิด <laughs> สภาพ เนี่ยค่ะมันเป็นแบบเนี้ย เห็นไหม ผุพังประมาณนี้เลยนะคะ คิดมันเหมือนกับว่าโดนทิ้งประมาณ20 ปีที่แล้วนะคะทุกคนนะ ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลเนาะ ดีนะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางไปหาดไก่เบ้นะปุ๊กก็มาแวะตรงจุดชมวิวนะคะนี่ เดวิดก็ยังใส่อีโม่งอยู่เลยนะ ตรงนั้นนะคะก็จะเป็นเกาะมันในเนาะแล้วก็ตรงนู้นนะคะคือเกาะมันนอกนะ ตรงนั้นคือเกาะปลีนะคะแล้วก็ตรงนี้คือเกาะหยวกเนาะที่ปูรู้เพราะว่าตรงนี้ค่ะ <laughs> มันมีป้ายอยู่ตรงนี้ทุกคน นี่ไง เราสามารถขึ้นไปชมวิวตรงนู้นได้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มองลงมาด้านล่างเนาะหรือว่าจะยืนตรงนี้ก็ได้นะคะ เมื่อกี้ก็ไปจองนะคะผ่านมาที่หาดไกเบ้นะแล้วก็เลยแวะซื้อทัวร์นะคะก็เป็นช้างมีชัยนะคะทุกคน550 บาทนะเล่นกับช้างนะคะก็จะมีน้องก็จะมีบางตัวก็จะมีแบบอานอยู่ข้างหลังนะสำหรับนั่งนะคะแต่ว่าปูไม่เล่นปูไม่ได้แบบว่านั่งแบบนี้โอ๊ย ไม่แน่ใจว่านี่ happy หรืออะไรนะ ส่วนปูจะไปเล่นที่หาดนะคะ But
Huh?
it's a huge huge animal. น้องตัวนี้เล็กๆนะคะฝั่งนี้ซนนะนี่ น้องน่ารักซน น้องซนค่ะซนซนตัวเล็กนะนี่ เราก็ได้น้องตัวนี้มานะคะ น้องอายุ8 ปีนะกำลังจะเดินไปที่หาดนะคะ น้องมาแล้วค่ะ น้องมาแล้ว เมื่อกี้มีขอขนมร้านขายของเลยนะ <laughs> แล้วฝรั่งก็บอกว่าไม่มีขนม เราก็จะเดินไปทางนี้นะคะ ทุกคนมาที่ชายหาดนะ ตรงคนเยอะๆนะคะ พี่เขาบอก วันนี้น้องอาบน้ำหรือยังคะ
ยังเลย
<laughs> น้องจะลงมาที่หาดแล้วค่ะ <laughs> ชีวิตขึ้นยังไงคะ โอ้ nice โอเค
ไม่ใช่ให้เขานอนเรียบนะ
โอเคค่ะ
อย่านอนเรียบ
เราต้องลง
ระวังให้เขานอนเรียบ จับเลย
ช้างน้ำช้างน้ำ
จับเลยจะได้อาบน้ำตอนเช้า จับทั้งตัวเลย
Alive still?
What?
Is he alive? He's drowning.
Well, yeah.
นี่
โอ้ ถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่ หนูมานอนนี่เลยขึ้นมานอนถ่ายรูป
มันขึ้นนอนไม่ได้เหรอคะ Where can I take a picture of that? Picture that way?
I have.
หัวด้วย
What's he doing?
Shower.
อย่าทำไม
<laughs> Oh, breathing pretty heavily on me.
What one is elephant?
Oh, hey, buddy.
มันไปไหน
<laughs>
อยู่นี่ช้างกอด
Okay. Take a picture.
กอดแล้วกอด
Get her on the face.
Huh?
เป่าดิ เป่าดิเป่าเป่าดิเรื่องไหนเป็นไปไหนหรอกเป่า เป่าดิเป่าดิ
It's on my face here.
เป่าเลยเป่าเป่า แน่แน่เป่าแค่ไหน ลูกแขนเต็มเลย
เอ้ย ถือมือ
อยากขึ้นหาเด้อ
เขาอยากขึ้นเหรอฮะ
ว้า แน่
<laughs>
โอ้ย
You're just a cameraman.
มั่ว
<laughs> Yeah.
You don't even want to get in the water.
No. <laughs>
ก่อนอีกทีนึงค่ะอีกทีนึง
Okay, they are married already. That's good.
Oh.
You and the elephant. Yes.
พอดีพอดีนี่นะ พูดทุกคนตุงงอ่ะข้าตุงงด้วย
You don't like elephant? You'll be on the picture also.
Oh yeah, no. I've
No?
done this lots. <laughs>
Yeah?
Oh yeah.
All right. All right.
David, look at that. He wanna go.
I know.
Wanna go up.
Yes.
He doesn't want to be here anymore. พอกลับมานะคะทุกคนยังไม่ถึงบ่าย 3เลย มาอีกแล้วค่ะแต่ยูเทิร์นมา Koh Chang รอบนี้จะมา the U-turn กี่รอบเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ทุกคนผู้สั่งเป็นผัดไทยปลาหมึกมานะคะ น่ากินมาก น่ากินมาก ว้าว Oh my goodness.
Don't pick it.
อ๋อมาแล้วเดวิด
Look at that.
มือปริศนามาอีกแล้ว
What is that, squid?
Yeah, experience of mine.
That's good.
<laughs>
I'll trade you my pizza.
No, I don't want pizza.
Yeah, you do. You're gonna have a piece.
I don't.
How about the last pizza I got? You said, I don't want any. And how many pieces did you eat?
None.
You're lying.
ทุกคน150ปุกก็จ่ายได้
There's chili right there somewhere by the peanuts.
ไม่พอ
No?
ตอนนี้นะคะ เป็นเมนูของ
There's peanuts in it too.
กัมพูชา นะ
Wow.
ปุกก็ไม่เคยทานนะแต่ว่าเดวิดเขาแบบเขาอยากลองมาตั้งแต่วันแรกที่มาแล้วค่ะ
It's really good, but it might need rice.
Really good. Rice? Okay.
Yeah, but it's really good.
คือเดวิดเขาเคยไปกัมพูชาเขาบอกว่าอาหารที่เผ็ดที่สุดที่เขาเคยทานก็คืออยู่ที่กัมพูชานะคะ แล้วก็อันนี้ก็เผ็ดเขาเรียกว่าไก่เหนียวอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแต่ว่าเขาก็ถามว่าเอาไหมคะไก่เหนียวนะคะอะไรเงี้ย <laughs> ปุ๊กก็เลยเปลี่ยนเป็นไก่ธรรมดาแทนเพราะว่ากลัวไก่มันจะเหนียวเกิน
Mm.
<laughs> Is it good?
That's good. Oh yeah.
Really?
Cambodian?
อือหือ